ขอให้มา ยามเวลาว่างไปต่อนกเขาอยู่หัวนา
เบิ่งหมอลำพี่น้อง เบิ่งหมอลำ
มาขายนกเขา
นั่งผ่าแดด แดดก็ฮ้อนพอแดด หมอลำก็ม่วน เบิ่งพี่น้อง ทางพุ้นก็เป็นเต็นท์เจ้าภาพใหญ่ โอ้
นกเขาเมียแล้วพะนาวา ขันจนเมียแล้วพะนะ เอ้ย อย่าฟ้าวลงเด้อเฮา เตยสักวัน เตย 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 เร็วๆ
บอกเรียนยกพอดีว่าแม่น
เออ ให้ตู้ข่อยเตยสักวัน อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว
เจ้าภาพ เจ้าภาพหว่านเงินพี่น้อง เจ้าภาพแจกเงิน
เตยผู้หญิง
เจ้าภาพขึ้นไปหว่านเงิน แจกเงินพี่น้อง เจ้าภาพสปอร์ต
ผู้ใดเตยสิได้ 1,000 พะนะว่า อันผู้ใดเป็นผู้เตยสิได้ 1,000 แน่ เจ้าห้ามเปลี่ยน เจ้าห้ามเปลี่ยน เจ้าให้เราเป็นผู้เตยแล้ว
เอา เจ้าภาพหว่าน แจกเงิน แจกเงิน
พี่เคยลองใช่ไหม พี่เคยลองใช่ไหม ใจผู้ตามตรง เดี๋ยวนี้ลองจะงงว่าพี่คงเป็นผู้มัน ให้ความสุขแค่ต้น ตอนแรกว่าเจ็บแล้ว โอ้ย ไปกันรอบเมื่อไหร่วะ
อ๋อ เจ้าภาพหว่านเงินแล้ว แจกเงินแล้ว
เดี๋ยว ตาย ดนตรีก็บ่ดังว่ะเนี่ย ดนตรีก็บ่ดัง โอ้ย กูอยู่ทางหลังบ่ได้น้ำหมู่จ่อย เดี๋ยวมือกลอง เศร้า เศร้า เฮาบ่ได้น้ำหมู่มือกลอง ปะเฮาลงหัน เฮาแล่นน้ำเพิ่นบ่ได้มือกลอง เฮาลงหัน
มือกลองลุกบ่ได้
มือกลองแล่นน้ำหมู่บ่ได้ โอ้ย ข่อยเมียเด้อเนาะบัดนี้เนาะ ที่แรกก็ว่าแม่นสิเมียมาลำให้พี่น้องฟังพะนะ บัดนี้แท้เมียนำแล่นคุกเงินหนา ตาย ตาย ตาย
แลกใช่ไหม เอาแลกมาพี่ แลกมา แลกมา
แต่น้ำหมู่พระเจ้าบ่ล่ะ อาจารย์มือกลองว่าหั่นน่ะ
ใครดอกมันบ่มีเหรียญ มันมีแต่